สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Black Magician ผสม Orcust นั่นเองครับผมเรียกได้ว่า deck นี้ไปทุกที่จริงๆนะฮะ Orcust เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจใน KC รอบนี้นะก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นหรอกแต่ผมก็ลองเอามาเล่นนะเพราะรู้สึกว่าอยากลองก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่เรียกว่าจัดจ้านเอาเรื่องอยู่ skill เนี่ยผมใช้ Destiny Draw นะฮะเป็น skill ของ Artem เลยนั่นเองความสามารถของ skill นี้ก็คือ ถ้าเราเสีย life point ไป 2,000 หรือมากกว่าใน Draw Phase ครั้งต่อไปนะฮะเราสามารถทำการเลือกการ์ดใน deck เนี่ยขึ้นมือแทนได้เลยนะฮะ skill นี้สามารถกดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel ครับผม ก็ใบที่ใส่นะหลักๆก็คือเป็นของ Black Magician กับ Orcust เลยก็คือตัว Apprentice ก็ทิ้งมือ 1 เพื่อ special ตัวเขาก็การ์ดที่ทิ้งมือก็เอามาใช้พวก Orcust นี่แหละทิ้งนะเพื่อเอาไปอยู่ในสุสานเพื่อ activate effect นั่นเองนะฮะแล้วก็เมื่อตัวเขาเนี่ยเข้าสนามได้เราก็สามารถทำการ search Black Magician ขึ้นมือได้นั่นเองแล้วก็ถ้าหากมอนเผ่าจอมเวทธาตุมืดเราทำการต่อสู้กับมอนคู่แข่งเราสามารถทำการส่งตัวเขาจากบนมือหรือในสนามลงสุสานเพื่อให้มอนใบนั้นเนี่ยพลังโจมตีและ def เพิ่มขึ้น 2,000 ได้นั่นเองครับผมแล้วก็ตัว Harp Horror ครับผมถ้าการอยู่ในสุสานนะทำการรีมูฟตัวเขาฮะเพื่อทำการ special มอนที่ชื่อว่า Orcust จาก deck เข้าสนามได้นั่นเองแล้วก็ตัว Rod ครับผมเมื่อตัวเขาทำการเชิญแบบปกตินะสามารถทำการ search เวทกับดักที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ Black Magician ขึ้นมือได้ฮะแล้วก็ระหว่าง turn คู่แข่งถ้าหากเราใช้งานเวทกับดักเราสามารถทำการ sac มอนเผ่าจอมเวทที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบฮะจากนั้นสามารถนำการ์ดใบนี้ในสุสานเนี่ยกลับขึ้นมือได้เลยนั่นเองแล้วก็ใบต่อมาฮะตัว Orcust Knightmare ก็ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนลิงนะฮะและถ้าหากตัวเขาอยู่ในสุสานนะสามารถทำการรีมูฟตัวเขาจากสุสานได้เพื่อทำการ target มอนในสนามหนึ่งใบและจากนั้นทำการถมมอนเผ่า machine ธาตุมืดจาก deck ลงสุสานและมอนที่เราทำการเลือกไปก่อนอันนี้จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 100 เท่ากับดาวของมอนที่ทำการถมลงสุสานนั่นเองนะฮะแล้วก็ Skeleton ครับผมก็ถ้าอยู่ในสุสานทำการรีมูฟตัวเขาเพื่อทำการ special มอน Orcust ในสุสานนั่นเองแล้วก็วานเราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาในสุสานเพื่อทำการ special มอน Orcust ที่อยู่ในรีมูฟโซนนั่นเองแล้วก็ Black Magician นะฮะไม่มีเอฟเฟกต์เป็นมอนเหลืองก็แต่ว่าเป็นมอนที่ใช้เล่นหลักนั่นเองแล้วก็บาเบลการ์ดใบนี้จะทำให้มอนที่ชื่อว่า Orcust เนี่ยที่เป็นมอนลิงหรือมอนที่อยู่ในสุสานเนี่ยจะมีความสามารถเป็น Quick Effect นั่นเองนะและถ้าหากตัวเขาอยู่ในสุสานนะฮะเราสามารถทำการทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเพื่อเอาตัวเขาขึ้นมือได้นั่นเองแล้วก็ Circle ครับผมก็เปิดใช้งานเปิด top card 3ใบจากนั้นสามารถ search เอา Black Magician ที่เปิดเจอหรือว่าการ์ดเวทกับดักที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ Black Magician ที่เปิดเจอขึ้นมือได้ที่เหลือเรียงไว้ top กองครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่เราทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษมอน Black Magician เข้าสนามนะฮะเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดคู่แข่งได้1ใบนั่นเอง Black Hole เอามาทำลายมอนในสนามทิ้งนะฮะ Return ความสามารถก็คือเราสามารถทำการทิ้งมอน Orcust หรือ World Legacy ที่อยู่บนมือหรือในสนามที่หงายหน้าอยู่นะลงสุสานจากนั้นทำการจั่วการ์ดได้2ใบนั่นเองแล้วก็วออะไรล่ะ IDP ก็เอามาทำการ special มอนในสุสานคู่แข่งเข้าสนามได้จากนั้นเราสามารถทำการรีมูฟมอนของคู่แข่งแล้วก็เราเนี่ยอย่างละตัวแต่ว่ามอนที่เรารีมูฟนั้นต้องเป็นเผ่าเดียวกันได้นั่นเองแล้วก็ Navigation ก็สามารถทำการ special มอนที่ชื่อว่า Black Magician จากบนมือเราได้1ตัวจากนั้นจะสามารถทำการ special มอนเผ่า Spellcaster ธาตุมืดที่มีระดับ 7 ดาวหรือต่ำกว่าจะ deck ออกมาได้อีก 1 ตัวด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งถ้าหากเราทำการควบคุมตัว Black Magician อยู่ในสนามยกเว้นใน turn ที่การ์ดนี้เพิ่งตกลงสุสานนะฮะ เราสามารถทำการรีมูฟการ์ดนี้จากสุสานได้เพื่อทำการ negate การ์ดเวทกับดักที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งได้นั่นเองครับผม และก็ใบสุดท้าย main deck ฮะ Needle Chilling ครับผม ถ้าหากมีมอนอยู่ในสนามเนี่ย4ใบหรือมากกว่านะฮะ มันจะทำลายมอนที่หงายหน้าอยู่ทั้งหมดทิ้งเลย ก็ใบไหนที่คว่ำหน้าอยู่ก็จะรอดนะฮะ ก็เป็นใบเคลียร์สนามได้ดีนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่อะไรเทียมทานระดับหนึ่งนะ ถ้าหากบอร์ด deck นี้ full อ่ะเพราะว่าถ้าหากเรายืน Black Magician ได้ใช่ไหมและถ้าหากในสุสานมี Navigation และเรามีตัว Needle Chilling นี้ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะ เพราะว่ามันจะมีบอร์ดที่เราสามารถล้างสนามคู่แข่งได้ แล้วก็สามารถทำการ negate แผงหลังคู่แข่งได้ด้วยนั่นเองนะฮะ และยังไม่รวมความสามารถมอนลิงอีกนะเออเนี่ยใบต่อมาฮะดินกิซึเมื่อตัวเขาสามารถทำการอัญเชิญเข้าสนามได้นะฮะเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ 2 อย่างนะฮะเอฟเฟกต์แรกเราสามารถทำการส่งการ์ดคู่แข่ง1ใบลงสุสานได้เอฟเฟกต์ที่ 2 เราสามารถนำมอนเผ่า Machine ใช่ไหมเออที่อยู่ในรีมูฟโซน1ใบฮะมาทำการเสียบไส้ตัวเขาได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งถ้าหากมีการ์ดในสนามเราเนี่ยถูกทำลายนะฮะเราสามารถทำการจ่าย overlay 1ใบเพื่อให้การ์ดใบนั้นยังคงอยู่ในสนามต่อไปได้นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Ebon Illusion Magician นะฮะก็ทำการจ่าย overlay 1ใบ เพื่อทำการสเปรย์มอนเผ่า Spellcaster ที่เป็น normal monster นะฮะก็คือมอนเหลืองนั่นแหละฮะเข้าสนามได้เองแล้วก็เมื่อมอนเผ่า Spellcaster เราทำการโจมตีนะฮะเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดของคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่ได้1ใบด้วยเออแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวดินเกสึสามารถทำการ rank up มาจากมอนลิงที่ชื่อว่าออคัตได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ใบต่อมาฮะ Nightmare Unicorn ผมเมื่อตัวเขาลงสนามได้กระทิ้งมือ1ใบเพื่อทำการเตะการ์ดในสนาม1ใบกลับเข้ากองการ์ดนั่นเองแล้วก็ตัว Decode Talker ฮะตัวเขาพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 ต่อมอนที่อยู่ปลายลิงของเขานั่นเองนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการ์ดมาทำการ target การ์ดในสนามของเรานะฮะเราสามารถทำการจ่ายเอฟเฟกต์ด้วยการ sac มอนที่อยู่ปลายลิงของเขาเพื่อทำการ negate ได้นั่นเองจากนั้นทำลายการ์ดที่ใช้เอฟเฟกต์นั้นทิ้งเลยนะฮะแกลาเทียตัวน้องเนี่ยไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นะฮะจากนั้นเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของเขาก็คือสามารถทำการ target มอนเผ่า Machine ที่อยู่ในรีมูฟโซน1ใบจากนั้นทำการเก็บเข้า deck ฮะถ้าทำอย่างนั้นเราจะสามารถนำการ์ดเวทกับดักที่ติดชื่อออคาใจ deck เนี่ยมาทำการเซตในสนามได้เลยนั่นเองฮะแล้วก็ใบสุดท้ายฮะ Nightmare Phoenix ครับผมเมื่อตัวเขาทำการเชิญเข้าสนามได้ก็ทิ้งมือ1ใบเพื่อทำการยิงเวทกับดักในสนามได้1ใบนั่นเองนะก็ deck นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างกวนใช้ได้เลยฮะกวนในที่นี้ก็คือเป็น deck ที่ค่อนข้างน่ารำคาญนั่นแหละฮะ มาดูในส่วนของ replay กัน replay นี่ผมจัดมาแค่2ตัวนะเพราะว่าผมกลัวคนจะเบื่อออคัสกันนะ <laughs> แต่ก็ ยัง save มาให้ดูนะเพราะว่าหลังจบ KC รอบนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเจ้าออคัสเนี่ยถ้ารอดอีกนี่คือ โคนามิมันเฉยเมยเกินไปแล้วนะ มา อันนี้เจอกับ deck Gatekeeper นะฮะจริงๆไม่ได้ โชว์ play ของฝั่งนู้นมากมายนะแต่ว่าจะให้ดูบอร์ดของฝั่งเรานั่นเองนะฮะ จริงๆบอร์ดเริ่มของ deck เนี่ยมันก็เหมือนกันกับ deck Orcust ปกตินั่นแหละฮะแต่แค่มันมีส่วนของBlack Magician มาเสริมบอร์ดด้วยแค่นั้นเอง ใช้งานในส่วนของ Return นะทำการทิ้ง Knightmare Orcust ฮะ แล้วก็ทำการทิ้งตัว Harp Horror เพื่อทำการ special Apprentice ฮะ effect Apprentice ทำการ search Black Magician ฮะจะ effect Harp Horror ฮะรีมูฟตัวเองฮะ ทำการ special ส่วนของ Skeleton ฮะ ทำการเชิญลิงก์ครับผมออกมาในส่วนของตัวแกลาเทียฮะ ใช้เอฟเฟกต์แกลาเทียครับผมทำการเก็บ Harp Horror ฮะแล้วทำการแปะบาเบลฮะ แล้วก็ทำการเปิดใช้บาเบลฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ของตัวKnightmare Orcust ฮะทำการถมวานฮะ ใช้เอฟเฟกต์วานฮะทำการรีมูฟตัวเองแล้วก็ทำการ special ตัว Knightmare Orcust ฮะทำการเชิญลิงก์3ผม ออกมาในส่วนของตัว Decode Talker ฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ Skeleton ที่อยู่ในสุสานฮะรีมูฟฮะทำการเรียกในส่วนของตัวกาลาเทียเข้าสนามฮะจากนั้นทำการ rank up ฮะ ออกมาในส่วนของตัวดิงกิสึฮะ เอฟเฟกต์ดิงกิสึฮะ ทำการเอาตัววานมาเสียบไส้นะฮะในรีมูฟโซนแล้วทำการหมอบส่วนของ Navigation 2ใบและผ่าน turn เลยฮะ ผู้แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของตัว มันชื่ออะไรนะ ตัว Headman นะแล้วก็ใช้งานในส่วนของ Spellbook of Knowledge นะฮะทำการส่ง Headman ลงสุสานแล้วก็จั่วการ์ด2ใบทำการหมอบแห่งหลัง3ใบและผ่าน turn นะช่วง end phase นะผมทำการเปิดใช้งาน Navigation นะ ทำการ special ในส่วนของ Black Magician จากบนมือฮะ แล้วก็ทำการ special ส่วนของตัว Apprentice จาก deck เข้าสนามฮะเอฟเฟกของ Apprentice ฮะ ทำการ search Black Magician ขึ้นมือฮะ เข้า turn ครับผมทำการจั่วได้ส่วนของ IDP ทำการแปะไปแล้วทำการโจมตีไปฮะจังหวะนี้คู่แข่งทำการเปิดใช้งาน Drawing Mirror Force นะนี่ และเรื่องได้ว่าเรามี Navigation ในสุสานนะเราทำการควบคุม Black Magician ในสนามเราสามารถทำการ remove ตัว Navigation เพื่อทำการ negate ตัว Drawing ได้เลยนั่นเองฮะ เรียบร้อย เพราะถ้าเป็นบอร์ดปกติเนี่ยถ้าหากเราใช้ Decode ตีไปเนี่ยเราจะ negate ไอ ตัว Drawing ไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่ Effect Target นั่นเองเราวิ่งไปนี่คือหายทั้งสนามแน่นอน ในกรณีนี้ที่วิ่งไปแล้วเราจะรอดก็คือเป็นMirror Force ไปปกติอะเพราะว่าไอ้นั้นใบนั้นมันทำลายใช่ป่ะดินกิสึมันจะสามารถเคลือบได้ มันกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะควบคุมเอฟเฟกได้ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยถ้าหากบอร์ดเราเต็มอย่างนี้นะฮะเพราะว่าการเอฟเฟกทำลาย ไม่ใช่การ effect target การเอฟเฟกทำลายแล้วก็ negate เวทกับดักได้หนึ่งอย่างมันก็จะอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผม ก็ทำการโจมตีปิดเกมไปเลยด้วย Black Magician นะฮะ แล้วก็ replay ที่ 2 ครับผม อันนี้เจอกับ Mirror Match นะฮะ เป็น Black Magician เหมือนกัน แต่ว่าคนละ skill นะฮะ ของเขาใช้เป็น skill Magician Magic นั่นเองฮะ มับ อันนี้ได้เริ่มหลังนะฮะ deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังผมมองว่าเริ่มก่อนดีกว่านะแล้วมือต้องไม่บิก ใช่มือต้องไม่บิกด้วยถ้ามือบิกนี่แอบหยาบเหมือนกัน ผู้แข่งทำการทิ้งในส่วนของตัว Unity ครับผมแล้วทำการสเปรย์ส่วนของตัวApprentice นะฮะ Effect Apprentice ทำการ search Black Magician ขึ้นมือฮะ จังหวะนี้ผู้แข่งทำการอัญเชิญแบบปกติในส่วนของตัว Rod ครับผม Effect Rod ทำการ search ตัว Circle ขึ้นมือฮะ เปิดใช้งาน Circle ครับผม แต่ว่าเปิดไม่ได้อะไรนะและใช้งาน Dark Magic Veil ฮะทำการกัด life point ตัวเอง1,000ฮะแล้วทำการสเปรย์ Black Magician ออกมาจากบนมือเลยในสุสานนั่นเองฮะ ใช้งาน skill Magician Magic ฮะทำการ search ในส่วนของตัวSecret of Dark Magic ขึ้นมือครับผมแล้วทำการหมอบแผงหลัง1ใบฮะ เข้า turn นะ ใช้งานในส่วนของวงเวทครับผม เปิดได้ในส่วนของ Black Magician ขึ้นมือนะฮะทำการทิ้ง Black Magician เพื่อทำการสเปรย์ในส่วนของตัว Apprentice ฮะ Effect Apprentice ทำการ search Black Magician ฮะ ทำการหมอบส่วนของ Chaining Needle กับตัว Return และผ่าน turn เลยนะฮะ ผู้แข่งทำการจั่วงานได้ในส่วน ไอดวงตาทีมิอุส ทำการเล่นในส่วนของ Dark Cavalry นะฮะ ทำการโจมตีเข้ามาเราเปิดใช้งาน Needle Chilling เลยฮะทำการเคลียร์บอร์ดไป เข้า turn ครับผมอยู่ได้บาเบลนะฮะ ผ่านก่อนนะเรียกได้ว่าตอนนี้เรามือ brick เอาเรื่องอยู่คู่แข่งก็ใช้งานอะไรไม่ได้นะผ่าน turn เช่นกันเข้า turn นะอยู่ได้ Harp Horror ฮะใช้งาน Return นะทิ้งจั่ว2ครับ ทำการหมอบส่วนของ Navigation และเปิดใช้งานบาเบลครับและผ่าน turn เลย คู่แข่งใช้งาน skill ฮะ Magician Magic ฮะทำการโชว์ในส่วนของ Magician Dimension ฮะแล้วก็เก็บเข้ากองไปเสก Conjurer ขึ้นมือแล้วก็เอา Black Magician Girl จากใน deck ขึ้นมือฮะ ทำการทิ้งในส่วนของตัว Conjurer ฮะลง Apprentice ฮะทำการ search Black Magician ขึ้นมือฮะ เพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของ Black Magician แบบปกติฮะเอฟเฟกของ Circle ฝั่งเขาอะทำการ remove Circle เรานะแล้วทำการโจมตีเข้ามาครับผม ทำการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งฮะใช้เอฟเฟกต์ Harp Horror ในสุสานฮะ ทำการ remove ตัวเองและทำการสเปรย์ส่วนของตัว Nightmare Orcust ฮะ เมื่อใช้งานการ์ดฟิวชั่นเลยนะทำการฟิวชั่นออกมาในส่วนของตัว The Dark Magician ครับผม ตีไม่เข้านะแล้วก็ทำการโจมตีซ้ำฮะ เข้า turn นะใช้งานในส่วนของตัวตอนแรกอะเอาจริงเป็น misplay เหมือนกันตอนแรกอะผมกะจะใช้ Destiny Draw ไว้เพื่อจั่ว Harp Horror หรือ Orcust อะไรสักใบหนึ่งอะเพื่อมาใช้ Return ทิ้งจั่วนะฮะแต่เผอิญว่ากดไม่ติด skill นั่นเองนะฮะก็เลยทำการ <laughs> เอาจริงไม่ใช่เอ้ยไม่สิอันนี้ผมจั่วได้ใบนี้เนาะ เอาจริงผมกะจะจั่วอะไรสักอย่างอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นBlack Hole น่าจะจั่ว Black Hole เพื่อเคลียร์สนามนะ เปิดใช้งาน Circle อีกหนึ่งครั้งฮะคู่แข่งทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วทำมาเซตเลยเราเปิดใช้งาน Navigation ต่อเนื่องฮะคู่แข่งทำการสวนในส่วนของตัว Cosmic Cyclone นะเรียกว่าคู่แข่งนี่ดวงจัดจ้านเอาเรื่องเหมือนกัน ทำการรีมูฟในส่วนของตัวCircle เราออกไปนะฮะเราก็ทำการ special ส่วนของตัว Black Magician จากบนมือแล้วก็ตัว Apprentice J Deck เข้าสนามฮะ ใช้งานเอฟเฟกของ Nightmare Orcust ในสุสานนะทำการรีมูฟฮะแปะวานฮะ เอฟเฟกวานนะรีมูฟฮะทำการเรียกในส่วนของตัวฮาร์เพลอร์ฮะทำการอัญเชิญซิงโคฮะเอ้ยไม่ใช่ซิงโซลิง ออกมาในส่วนของแกลาเทียฮะ เอฟเฟกแกลาเทียฮะทำการเก็บ Nightmare Orcust ฮะ แล้วก็เอฟเฟกของตัวฮาร์เพลอร์ฮะทำการรีมูฟตัวเองฮะทำการเรียกสเกเลตันฮะ เชิญลิง3อ่ะออกมาในส่วนของตัว Nightmare Unicorn นะ เอฟเฟกต์ Nightmare Unicorn นะทำการทิ้งมือ1ใบแล้วเตะ เอฟเฟกต์ของ Skeleton นะทำการรีมูฟตัวเองแล้วทำการอัญเชิญแกลาเทียนั่นเองคู่แข่งก็ยอมแพ้เลยอะไร ประมาณนี้แหละเรียกได้ว่าบอร์ด Nightmare Orcust ของไม่ใช่บอร์ด Nightmare Orcust บอร์ดของในส่วนของ Black Magician Orcust เนี่ยเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นบอร์ดที่เอาลงยากอะถ้าหากเราตั้งบอร์ดได้แล้วอะเพราะถ้าหากเราอย่างที่ผมพูดนะฮะถ้าหากมี Black Magician อยู่ในสนามและมี Navigation อยู่ในสุสานเนี่ยเราได้ negate แผงหลังแล้วแน่ๆถ้าเรายืนเป็น Decode Talker คู่ด้วยเนี่ยคู่แข่งก็จะ target เราไม่ได้เพราะเราจะมีเอฟเฟกต์ในการ negate นั่นเองและถ้าหากเขามีการ์ดยิงเขาก็จะยิงเราไม่ได้เพราะว่าเรามีดินกิสึครอบตัวอยู่นั่นเองนะเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรไทยประกันชีวิตมันมีเอฟเฟกต์ประกันชีวิตเราหลายๆอย่างนะมาเล่นสดหนึ่งตา หลังจากเราพูดแบบสรรพคุณซะอย่างดิบดีเราก็จะมาโดนตบหัวทิ่มในเล่นสดนั่นเองนะแล้วก็เหตุผลที่ deck นี้จะแพ้นะมีอยู่ หลายเหตุผลเหมือนกันก็คือโดนเนโคเล่โดน negate หลุม แล้วก็แพ้มือตัวเอง <laughs> แล้วก็แพ้มือตัวเองใช่ใช่ เดี๋ยวเริ่มก่อนนะฮะขอมือสวยๆ น่าจะเจอ speed ลอย โอ้โห แต่จริงมือเล่นได้นะ งั้นเราขอเปิดใช้งานในส่วนของตัว Circle ก่อน เปิด3ฮะ โอเค ผมเอานี่ขึ้นมือดีกว่าไหมแล้วก็เอาล็อตเนี่ยไม่เดี๋ยวเอาเนี่ยขึ้นมือ แล้วก็เรียกรอสครับผม เอฟเฟกต์ล็อตฮะ การ search navigation ขึ้นมืออีกใบ ต้องลุ้นแล้วว่าเขาจะมีไอ้นั่นหรือเปล่าวะ ผมทิ้ง navigation ใช่ไหม turn หน้าถ้าเรา special Black Magician มาเราจะได้ negate เวทกับดักด้วย จริงๆไม่อยากทิ้งใบนี้ไม่ใช่หรอก เนี่ยฮะทำการ search ฮะออกมาในส่วนของตัว Black Magician ขึ้นมือฮะ แต่จริงจะบอร์ดอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่าเราตั้งบอร์ดอย่างนี้ไปเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนไซโครนยิงง่ายนะ เอ้ย จริงๆผมต้องขึ้นลิงก์นี่หว่า เพราะว่าเราจะใช้ Effect Navigation ไม่ได้ เพราะช่องเราไม่พอ เอาแล้วไง ไซโคนะ ว่าแล้วเชียร์ต้องมีไซโคน หมอแพง ไม่ได้หมอแพงหลังแฮะ ฮะ ผมนี่ฮะเลย อือฮึ ถ้าอย่างนี้นี่ผมขึ้นลิงก์เลยนะ อันนี้คือมือบิกใช่ไหม อันนี้คือมือเขาบิกใช่ไหมเนี่ย แผงหลังเขาก็ไม่มีด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาโดนผมเล่นแล้วเนี่ย เรียก Black Magician ฮะ โดน full board เลยฮะ เนี่ยพอดีเลยใน replay ผมไม่ได้เล่นอีบอลนะ มาเล่นอีบอลในเล่นสด ดีนะว่ามือเขาตั้งบอร์ดแรกไม่ได้นะ เพราะว่าเราดันตั้งบอร์ดแรกผิดนะ โชว์ full board ไป Apprentice ฮะ ทิ้ง return special ตัวเอง เรียบร้อยฮะ ตี ใช้เอฟเฟกต์อีบอลฮะ ทำการรีมูฟการ์ดที่อยู่ในสนามเขาฮะ ทำการรีมูฟในส่วนของตัว มันชื่ออะไรวะ Try Red Rice นะ เรียบร้อย Try Eye Try Eye Drive เรียบร้อยผมก็เป็นการปิดฉากสปีดลอยที่มือเน่าไปนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นั่นแหละฮะ แต่เห็นไหมขนาดว่ามือผมก็ไม่ได้พร้อมเล่น Orcust เท่าไหร่ ด้วยความว่ามันเป็น mechanic ของ Black Magician อยู่แล้วด้วยแหละ ด้วยความว่ามันเป็น mechanic ของ Black Magician อยู่แล้ว มันเลยทำให้ตัว deck มันอ่ะค่อนข้างที่จะจัดจ้านของมันอยู่แล้ว แต่พอมี Orcust มาเสริมด้วยเนี่ย มันทำให้บอร์ดของ Black Magician มันแข็งแรงขึ้นเห็นไหมคู่แข่งถึงกับกด Nice ให้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่า Nice นี่คือเป็น Nice ที่แบบชม deck หรือว่า Nice ด่าพ่อนะ <laughs> โอเคครับผม ในส่วนของการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะ ตัว Apprentice นะฮะ หาได้จาก Link Revolution ครับผม แล้วก็ตัว Nightmare ไม่ใช่ Nightmare ตัวHarper หาได้จาก Judgment Force นะ แล้วก็ตัว Rod ครับผม หาได้จากการอัพเลเวลของ Arcana แล้วก็มีให้แลกในร้านพ่อค้าด้วยนะฮะ แล้วก็ Nightmare Orcust ฮะ หาได้จาก Software Lightning ฮะ แล้วก็ตัวSkeleton ครับผม หาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning นั่นเองฮะ แล้วก็ตัว One หาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning ฮะBlack Magician ถ้าเป็น art นี้นะ หาได้จาก Starter Deck ของ Artem เลย แล้วก็มีให้ความในเกรด Artem แล้วก็มีจากหลายที่เลยนะฮะ หลายที่เลย <laughs> แต่ถ้าเป็น art นี้นะ ได้จากการ login ช่วงโบนัสนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น art นี้ก็เหมือนกันเลยฮะ ได้จากการ login ช่วงโบนัสแคมเปญนั่นเองนะฮะ บาเบลอันนี้หาได้จากร้านพ่อค้าเลยนะฮะCircle ครับผม ได้จาก Future Horizon แล้วก็ SD Secret of Magician ครับผม แล้วก็ Black Hole หาได้จาก Future Circuit ฮะ แล้วก็ Return ฮะ หาได้จาก Judgment Force แล้วก็ Software Lightning ครับผมIDP หาได้จาก Selection Box Volume 6 นะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีให้เปิดแล้วนะNavigation ครับผม หาได้จาก Guardian of Rock แล้วก็มีใน SD Sword of Paladin ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัว Needle Chilling ครับผม หาได้จาก Valence Soul ฮะ แล้วก็ Dinjitsu หาได้จาก Software Lightning เช่นเดียวกันฮะ Ebon Illusion Magician ครับผม หาได้จาก Pendulum Genesis ครับผม แล้วก็ Nightmare Unicorn หาได้จาก Future Circuit ฮะ แล้วก็ตัว Decode Talker ฮะ หาได้จาก Link Revolution ครับผม แล้วก็ตัว Galatea หาได้จาก Software Lightning ฮะ แล้วก็ตัว Phoenix ครับผม หาได้จาก Future Circuit เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ถ้าถามผมว่า deck นี้ความน่าจัดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ถ้าหากใครมีOrcust เล่นอยู่แล้ว แล้วมี Black Magician อยู่ใน ID ก็ลองเอามาประจัดผสมเล่นดูได้นะฮะ แต่ผมขอเตือนไว้นะว่า deck นี้เนี่ยอายุการใช้งานมันไม่ยืนผมพูดไว้ก่อนเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าหลังจบ KC ครับรอบนี้เนี่ย Orcust มันจะโดนอะไรเพิ่มไหมซึ่งมันโดนเพิ่มแน่ๆนะฮะ แล้วก็ด้วยความแสบของตัว Black Magician เนี่ยมันเพิ่งปลดจาก ban list มา และแม่งดันมาผสมกับ deck ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ไม่รู้ว่าหลังจบ KC ครับรอบนี้นี่คือจะกลับไปเข้าคุกเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะเรียกว่าปลดต้นเดือนแล้วก็โดนแบนต่อสิ้นเดือนอะไรเงี้ย <laughs> ก็มารอดูกันในภายภาคหน้าละกันนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง และหนึ่ง
กับช่อง Have Fun
Have fun ด้วยนะ